ไม่เกี่ยวด้วยด้วย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับน้องเบลนะครับ สวัสดีครับน้องเบล
สวัสดีครับ
เด็กชายอะไรครับ
ใช่แล้วครับหนึ่งครับวันนี้ผมจะมาจับปลานะครับผมได้แล้วครับสองตัว
ได้กี่ตัวแล้วครับ
อุ้ย
ได้กี่ตัวแล้วครับ
สองตัวครับ
โอ้โห
เออ เนี่ย
ปลาอะไรบ้างครับ
มีปลากด
เหรอ
แล้วก็ปลาไหลอุ้ย
โอ้
ผ่านได้มาสองตัว
เด็กกำลังจับปลาครับ โอ้ เก่งมากลูก ใส่ตะกร้าก่อนครับ โอ้ เด็กคนนี้เก่งมากครับ
มันหายไปไหนล่ะ
อายุแค่ สี่ขวบใช่ไหม
สี่ขวบ
โอ้ เก่งเก่งเก่ง วันนี้ที่ไหนเนี่ย
ที่นาเหรอครับ
ครับ
เมื่อวานนั้นเรา เมื่อเช้านั้นเราไปกินข้าวอยู่ตรงนู้น
เมื่อวานเกี่ยวข้าวอยู่ตรงนู้นนะ
อันนี้เรามาตรงนี้ไปจับปลาก่อน
โอ้ นี่มี
เหนื่อยไหม ฟังฟังเองฟัง
มีปลาด้วยเหรอเนี่ยน้ำแค่เนี้ย
เอ๊ะ
โอเคครับ
นี่ขับปูตาย
จะทำอะไรกินกันดี
อีไอปลามันบาดมือผมครับเลย
ทำอะไรกินกันดีวันนี้ได้ปลาไป
เออ
เผาดีกว่านะ
ฮะ
เผาปลานะ เออ ได้ปลาเผาปลาดีกว่านี้
แต่มาตอนนี้ตัวนี้หายไปแล้วครับ
โอ้ก็มีนะครับนี่เนี่ยน้ำมันแห้งในนาครับ
เมื่อกี้ผมได้แล้วครับตัว
ก็มีปลาอยู่ แถวภาคใต้ก็เรียกลูกคลักนะครับ นี่เรามาอีสานกัน
ตกแรกกินแล้วครับ
โอ้มีนะครับปลามีอยู่ นู่นนู่นวิ่งอยู่เนี่ย มาลุ้นกันครับว่า
จะได้ปลาเองก็ได้
จะได้กินไหมครับวันนี้
มาลุ้นกันอุ้ย
เจอยัง
เจอแล้วเมื่อกี้มัน
โอเค
อืม มาปลาต่อเลย
โอเคครับ เอา สวัสดีก่อน ลาก่อน
สวัสดีครับ
ครับ